วันนี้จะมาแชร์ trick แต่งปกคลิปน่ารักน่ารักจาก app phonto เริ่มเลยก็เปิด app phonto ขึ้นมาค่ะ เลือกไปที่รูปภาพนะคะ มุมบนขวามือ เลือก Plant Image ค่ะ เลือกช่อง template ช่องไหนก็ได้ กดเข้าไป เลือก Color กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ปรับที่อัลฟาให้เป็นลบสุดๆไปเลย ก็จะได้พื้นหลังใสๆค่ะ พอได้พื้นหลังใสๆแล้วนะคะ ก็สามารถแต่งเติมตัวอักษรลงไปได้เลย ด้วยเครื่องมือปากกาด้านบนขวามือ พิมพ์ตัวอักษรที่ต้องการลงไปได้เลย สามารถแต่งสีแต่ง background แต่งไฮไลท์ด้วยเมนูสไตล์ เลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลองกดเล่นไปเรื่อยๆดูนะ เมื่อได้ตัวอักษรนะคะ ตัวสีตัว background แล้วก็ตัวไฮไลท์ที่ชอบแล้ว ก็กด Done ออกมา ก็จะปรากฏสไตล์ตัวอักษรที่เราเป็นคนตกแต่งเอาไว้ ต่อมาจะพิมพ์เพิ่มตัวอักษรเข้าไปนะคะ มากน้อยเท่าไหร่ก็ได้ สามารถปรับขนาดได้ด้วย วางตัวอักษรในตำแหน่งที่เราชื่นชอบได้เลย เมื่อถูกอกถูกใจในสไตล์ที่เราตกแต่งไว้แล้วนะคะ กด save เมื่อ save เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถมาต่อกันที่รูปภาพ เลือกต้นแบบตัวอักษรที่เราเลือกเอาไว้แล้วนำมาตกแต่งด้วยรูปนะคะ และสติกเกอร์ให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ใส่สติกเกอร์หรือใส่รูปภาพก็สามารถใส่ได้ทั้งนั้นเลย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพนะคะ ปกคลิปน่ารักน่ารักสไตล์ของเราเอาไว้ทำคลิปทำวิดีโอ หรือทำงานตกแต่งใดๆนะคะ สามารถนำ trick นี้นำไปใช้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อุดหนุนสินค้าในช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ